ช่วงเวลาต่อจากนี้ไปเป็นเวลาที่เราท่านทั้งหลาย จะเอาบุญเอากุศลกัน เอาบุญก็แปลว่าทำให้ ใจมันสบาย เอากุศลก็แปลว่าทำให้เราฉลาดรอบรู้ ในกองสังขารคือโลกและชีวิตนี้ อย่างนี้เป็นต้นนะ ชีวิตเราทั้งหมดนะ ไม่ว่ามันจะสุขหรือทุกข์ไม่ว่าจะดีหรือชั่ว ไม่ว่ามันจะสำเร็จหรือล้มเหลว ไม่ว่ามันจะบกพร่องหรือสมบูรณ์แบบอะไรก็ตามที่เราประสบพบเจออยู่เนี่ย ทั้งหมดนั้นเป็นการกระทำของเราทั้งสิ้นนะ บางคนอาจจะได้ของไม่ดีเท่าไหร่นะมาเป็นเจ้าของของไม่ดี บางคนอาจจะได้สิ่งที่มันสมบูรณ์แบบ เป็นสิ่งที่ถูกใจที่สุด บางคนอาจจะได้สิ่งที่มันไม่น่าชอบใจที่สุดก็ได้ ไอ้ทั้งหมดเนี่ยอย่าไปหาโทษอันอื่นนะ อยากจะบอกว่าเรานะเราทำมาทั้งหมดเลยเราทำมาเองทั้งหมด ถ้าเราคิดได้อย่างนี้เราก็จะเข้าใจว่าเนี่ยทำไมมันเป็นอย่างนั้น อยากจะรู้ว่ามันทำไมมันเป็นอย่างนั้นก็มาดูที่จิตเราที่เป็นปัจจุบันขณะนี้ก็ได้ เห็นใจเราไหมว่ามันคิดดีได้ตลอดกาลตลอดสมัยหรือเปล่า ใจเรามันเป็นบุญไปตลอดไหม เดี๋ยวมันก็เป็นบุญเดี๋ยวมันก็เป็นบาป เดี๋ยวมันก็เป็นบุญใช่ไหม เดี๋ยวมันก็คิดดีแล้วมันก็มีเจตนาไม่ดี มันหมุนเวียนเปลี่ยนแปลงไปอย่างนี้แหละแล้วก็จิตนั้นก็มีอำนาจความคิดนั้นก็มีอำนาจเจตนาเรียกว่าเจตนาหังกัมมังวทามิความคิดความจงใจความตั้งใจ ที่จะพูดที่จะทำที่จะคิดเนี่ย เมื่อพูดแล้วคิดแล้วทำแล้ว กรรมนั้นสำเร็จแล้ว คิดไปแล้วเนี่ยเป็นมโนกรรม ทั้งดีและไม่ดีนะไม่ได้พูดว่าเรื่องเฉพาะเรื่องไม่ดีคำว่ากรรมเลยจะไปตีว่าไม่ดีนะ กรรมนี่มันเป็นคำกลางๆ เพราะฉะนั้นถ้าเจตนาดีก็มักจะได้รับผลดี ถ้าเจตนาเราไม่ดี เราก็มักจะเจอสิ่งไม่ดี ฉะนั้นลองพิจารณาดูก็ได้ว่าวันวันหนึ่งเนี่ยเรา มีสิ่งที่น่าพอใจมากกว่าหรือว่ามันมีสิ่งที่ไม่น่าพอใจมากกว่า ของทั้งหมดที่เราครอบครองที่เราคิดว่าเราเป็นเจ้าเข้าเจ้าของมันอยู่นี่แหละทั้งหมดเนี่ย มันสมบูรณ์แบบไหมมันดีหรือไม่ดีหรือมันพาให้เรามีความทุกข์ ถ้าไหนมันทำให้เรารู้สึกไม่สบายใจเป็นทุกข์ใจแล้วเกิน คิดว่านั่นแหละเราเป็นคนทำมายอมรับมันซะ วันวันหนึ่งเราจะไปเลือกเอาไม่ได้นะทั้งเสียงทั้งรูปทั้งกลิ่นทั้งรสทั้งการถูกต้องสัมผัส ทั้งใจที่นึกคิดอารมณ์อยู่เนี่ย มันเลือกเอาไม่ได้มันเป็นสิ่งที่เราทำมาหมดแล้ว เราก็มาเสวยแล้วก็มาทำกรรมใหม่ท่านเอง ตานี่เป็นกรรมเก่านะรูปนี่เป็นกรรมเก่า หูนี่เป็นกรรมเก่าเสียงนี่เป็นกรรมเก่า จมูกนี่เป็นกรรมเก่า กายถูกต้องสัมผัสจิตที่นึกคิดอารมณ์ มันเป็นของเก่าหมดเลย เมื่อเป็นของเก่าเรามีหน้าที่รับมันเท่านั้นแหละกับต้องทำของใหม่ทำเจตนาใหม่ให้ดี ฉะนั้นอาจารย์จึงว่าถ้าเรา เจริญภาวนาอยู่เนี่ย ก็คือการเรามาเอาบุญเอากุศลนั่นแหละมาทำเจตนาของเราให้ดีและบุญชนิดนี้เป็นบุญที่มากนะ ทำไมถึงเป็นบุญมากขัดเกลาเจตนาของเราให้มันบริสุทธิ์ ขัดเกลาความรู้สึกนึกคิดของเราให้มันดี นี่มันเป็นบุญโดยตรงนะมันเป็นเจ้าของบุญทั้งหมดนะจิตนี่นะ เพราะใจนี่เป็นใหญ่ใจเป็นประธานสิ่งทั้งหลายสำเร็จได้ด้วยใจไม่ว่ามันจะบุญหรือบาปก็ตาม ไม่ว่ามันจะเศร้าหมองหรือผ่องใสไม่ว่ามันจะทุกข์หรือมันจะหลุดพ้นจากความทุกข์อาศัยใจนี้ทั้งนั้นเลย ฉะนั้นการมาอบรมจิตอบรมใจอบรมเจตนาของเราให้หมดจดให้บริสุทธิ์นี่มันเป็นเรื่องที่ถูกต้องทั้งหมดเลย อันอื่นที่เราประสบพบเจอเนี่ยมันเลือกเอาไม่ได้แล้ว เราต้องเลือกทำกรรมใหม่ เลือกทำกรรมใหม่สิ่งที่เห็นให้รู้เถอะแล้วก็สักแต่ว่า ทุกอย่างเราทำมาหมดแหละไม่ว่ามันจะมีอะไรไม่ดีอยู่กับเราเนี่ยทั้งหมดนะ หรืออะไรที่มันดีก็นึกถึงว่านี่เป็นกุศลของเราเนาะ เป็นบุญของเราที่เราได้สิ่งนี้มาเราเคยกระทำเหตุนี้ไว้ เราจึงได้รับของดีๆเราจึงได้อยู่ใกล้สิ่งที่ดีๆ ที่น่าพอใจที่น่ารื่นรม ที่น่าชื่นชม เมื่อใดก็ตามที่เราต้องประสบพบเจอกับความยุ่งยากความลำบากความไม่สะดวก ประสบกับอิทธาอนิถารมณ์อารมณ์ที่ไม่น่าใคร่ไม่น่าพอใจไม่น่าปรารถนา หรือจะอยู่คุ้นชินอยู่กับสิ่งที่มันอยู่ที่เราครอบครองอยู่ที่มันผูกพันเกี่ยวข้องกับเราทั้งหมด นั่นมันก็กรรมของเราเหมือนกันนะ กรรมของเราเหมือนกัน ฉะนั้นการมาทำให้เจตนาของเราบริสุทธิ์ทั้งหมดเนี่ยนะ เป็นการแก้ที่ถูกต้องที่สุดแล้ว มาชำระจิตของตนให้เจตนาเรามันหมดจดมันบริสุทธิ์ เพราะอะไรเพราะว่าถ้าสติดีถ้าสมาธิดีใจมันมั่นนะ มีสติประกอบกับจิตเนี่ยอะไรที่ไม่ดีแล้วมันจะถูกขัดถูกเกลาถูกขูดถูกขีด ถูกตัดถูกละถูกถอนออกลงไปหมดทั้งหมดแหละ ด้วยอำนาจแห่งสตินี่แหละ สติเป็นเครื่องขัดเป็นเครื่องขูดเป็นเครื่องเกลา เดี๋ยวต่อไปเจตนาเราก็ บริสุทธิ์เพราะเราเห็นเรารู้ความคิดเราตลอดเวลา เราคิดร้ายคิดดีประการใดกับใคร คนอื่นใครเราก็จะมารู้กับเรา เราคิดบาปอกุศลกับใครใครจะไปรู้ไม่ใช่เราเราเนี่ยเราต้องเป็นคนรู้ เอาสติเราเนี่ยเป็นคนรู้แล้วกรรมนั้นจะถูกละลง มันจะเป็นอโหสิกรรมเพราะเราเห็นสักแต่ว่าเห็นรู้สักแต่ว่ารู้คิดสักแต่ว่าคิดเข้าไปปั๊บนี่จบเลย มันก็ไม่ไปสร้างเวรสร้างกรรมต่ออีกกรรมมันก็ไม่เกี่ยวไม่ต่อไม่เรื่อง เจตนาก็สะอาดเจตนาก็บริสุทธิ์เพราะนั้นเรื่องที่เราทำเนี่ยมันจึงไม่ใช่เรื่องเล่นๆหรอก มันเป็นเรื่องบุญมหากุศลจริงๆเป็นเรื่องดีจริงๆในเรื่องการเจริญภาวนา จะสวดมนต์ก็น้อมใจทำด้วยความศรัทธาว่าโอ้นี่มันบุญจริงๆนะมันเป็นเจตนาบุญจริงๆทำไปเถอะทำความเพียรประกอบความเพียรไปอย่าเพิ่งไปรู้อะไรมันมากกว่านี้เลยว่า มันจะได้อะไรมันจะไปถึงไหนนี่ไม่ต้องคิดหรอก มันไม่ใช่หน้าที่ของเราหน้าที่ของเราก็เหมือนเราปลูกต้นไม้หน้าที่ก็รดน้ำพรวนดินกำจัดวัชพืชเท่านั้น ใส่ปุ๋ยเข้าไปรดน้ำเข้าไป ถึงวันถึงเวลามันก็ให้ร่มให้เงาให้ดอกให้ผลเองแหละ เหมือนกันบุญกุศลเนี่ยถ้าทำมันถึงเต็มที่แล้วนะ มันเติบมันโตมันเข้มมันแข็ง แต่ที่มันมีกำลังเต็มที่มันก็เป็นวาสนาเป็นบารมี มันเกิดขึ้นเองผุดขึ้นมาถ้ามันเต็มที่ถ้าเหตุปัจจัยมันเต็มที่แล้ว นั่นด้วยเหตุนี้เราก็เลยต้องประกอบความเพียร อย่าเวียนไปเพื่อความเป็นผู้ประมาทเพื่อความเป็นผู้เลินเล่อ เราพยายามเจริญกุศลอย่างนี้บ่อยๆบ่อยๆบ่อยๆให้จิตมันคุ้นมันชิน ถ้ามันเกิดสมาธิถ้ามีสมาธิดีมันชีวิตมันประสบความสำเร็จหมดแหละ ถ้าสติดีชีวิตมันทำไมจะไม่เจริญพระพุทธเจ้าทรงตรัสแล้วว่าผู้มีเจริญผู้มีสติ ย่อมเจริญขึ้นทุกเมื่อนะพระพุทธเจ้าทรงตรัสไว้อย่างนั้นนะ แล้วคนที่มีสมาธิเนี่ยมันโอกาสที่ชีวิตจะผิดจะพลาดเนี่ยมันน้อยลง จะเป็นเด็กจะร่ำจะเรียนจะเขียนจะอ่านจะเป็นผู้ใหญ่จะทำงานทำการมันก็เจริญนะ ประสบความสำเร็จในเรื่องการศึกษาในเรื่องการงาน ในเรื่องหน้าที่ทุกอย่างนะ ถ้าสติปัญญาดี เพราะฉะนั้นขอให้เราเอาให้ได้นะเอาสิ่งที่มันอัศจรรย์นี้เอาสิ่งที่เป็นสมบัติ ของสมเด็จพ่อเราคือสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าของเรานี่ ทำให้มันเกิดทำให้มันมีให้ได้ในตัวเราในจิตนี้ในวิญญาณนี้ให้ได้ ภาวนาด้วยอย่าปล่อยปละละเลยบางทีเราก็สติเราไม่ค่อยดีสมาธิเราก็ไม่ค่อยดีสมาธิเราสั้น สติเราน้อยเพราะนั้นเราต้องภาวนาให้มาก ภาวนาให้มากกรรมชนิดหนึ่งที่เราทำมาก็คือเราทำลายสติปัญญาตัวเอง เพราะฉะนั้นตอนนี้เรารู้แล้วเราพยายามจะปลุกมันขึ้นมา ใครอยากประสบความสำเร็จใครอยากจะประสบความเจริญรุ่งเรืองในกิจในหน้าที่ทุกประการ ให้มีสติมีสัมปชัญญะนี้ไว้มีสมาธินี้ไว้เถอะ กำหนดไป ไม่จำว่าจะต้องถึงขั้นถึงสูงสุดนะ ในชีวิตเบื้องต้นนี้มันก็ดีสมดืดแล้ว ถ้าเอาถึงสูงสุดเลยต้องขาดสติขาดสมาธิขาดปัญญาจะหลุดพ้นได้ยังไง เราจะรู้เลยว่าอะไรควรหรือไม่ควรเราจะรู้เลยอะไรควรละควรปล่อยควรวางหรือเปล่า หรือเรายังมัวเพลิดเพลินลุ่มหลงกับสิ่งใดอยู่เราจะไม่มีสิทธิ์รู้เลยถ้าไม่เจริญกรรมฐาน ถ้าเราเจริญกรรมฐานนี่มันจะทำให้เรารู้เท่ารู้ทันรู้กันรู้แก้จิตใจของเราเอง กำหนดด้วยนะขวา หนอ ซ้ายหนอกำหนดไป อย่าเพิ่งไปคิดอะไรมากกว่านี้เนี่ยเอาแค่นี้เอาให้ได้ ของที่ได้เราไม่เอาไปเอาของที่ไม่ได้ไม่ได้หรอก อะไรของที่มันไม่ได้อนาคตเนี่ยมันไม่ได้หรอก มันยังมาไม่ถึง อดีตเนี่ยก็เอาอะไรมันไม่ได้แล้วมันจบไปแล้ว มันถ้ามันดีมันก็มันผ่านไปแล้วถ้ามันไม่ดีมันก็จบไปแล้วไม่ได้อะไรสักอย่างหรอก เราจะเอามันเฉพาะเดี๋ยวนี้เวลานี้ขณะนี้ของเราเดี๋ยวนี้แหละ กำหนดมันให้มันชัดมันเจนขวาหนอซ้ายหนอเอาให้ตรงนะ ถ้าคนไหนตรงแสดงว่าสติดี สมณเณรด้วยนะ พระคุณเจ้าด้วยเอามันตรงญาติโยมด้วยเอามันตรงเป๊ะขวาเป็นขวาซ้ายเป็นซ้าย ดูไปดูไปเดี๋ยวสติจะดีขึ้นดีขึ้นเดี๋ยวจะรู้สึกตัวพอเป็นคนรู้สึกตัวเราก็จะรู้ข้อเด่นข้อด้อยของเราเอง เมื่อรู้ข้อเด่นข้อด้อยเรารู้แล้วว่าเราขาดสิ่งใดชีวิตเรามีปัญหาเพราะอะไรเรื่องอะไรเราก็จะปิดข้อบกพร่องได้นะ แก้ไขข้อที่มันบกพร่อง แล้วก็ ไขว่คว้าหรือ พยายามทำข้อที่มันดีที่มันมีอยู่แล้วให้มันดีขึ้นยิ่งยิ่งขึ้นให้มันเด่นขึ้น แล้วทำไมชีวิตมันจะไม่ดี ทำไปเถอะรู้สึกตัวทั่วพร้อมไปเถอะ ไปไหนก็ตามถ้าเรามีสติอยู่อย่างนี้ถือว่าใช้ได้นะถือว่าเราเป็นนักปฏิบัติจริง ถ้าขาดสติเพียงเรื่องเดียวเนี่ยอะไรอะไรเกิดไม่ได้หรอก สมาธิสมาบัติ ปัญญาที่แท้จริงเกิดไม่ได้สักอย่างเนี่ยขาดสมาธิขาดสติ แล้วเราเจริญสติไปเอาแค่นี้ไม่ต้องไปคิดเรื่องอดีตเรื่องอนาคตไม่ต้องไปอะไรให้มันวุ่นวีวุ่นวาย นี่แหละมันแก้กรรมได้ดีที่สุดนี่แหละคือทำให้เจตนานี้บริสุทธิ์หมดจดที่สุด ของเก่าเรามันจะดีจะเลวจะชั่วอะไรมันทำไปแล้วมันแก้ไม่ได้แล้วของใหม่นี่ ทำเจตนาของเราให้บริสุทธิ์มันจะยืนจะเดินจะนั่งจะนอนจะอยู่คนเดียวจะอยู่หลายคนเราเห็นความคิดเห็นเจตนาของเรา แล้วใครจะมาว่าเราเป็นคนอย่างนั้นอย่างนี้มันว่าไม่ถูกอะ ใครจะติฉินนินทาใครจะด่าจะท้ออะไรเราไม่เกี่ยวละเราเห็นเจตนาของเราอยู่ว่าเราทำอะไรเพื่ออะไร นี่มันเป็นการขัดเกลาเจตนาที่ถูกต้องที่สุด นั้นขอให้เราท่านทั้งหลาย เฝ้าดูอาการนี้ เมื่อสมาธิดีขึ้นดีขึ้นแล้วเราก็จะเห็นอาการของจิตเฝ้าดูจิตแล้วทีนี้ ทีแรกอาจจะดูเหมือนว่าเราเฝ้าดูกายนะแต่พอมันมีสติสูงๆพอสมาธิเรา เข้มข้นขึ้นเราจะรู้สึกว่ามันเห็นจิตเห็นความคิด เห็นความรู้สึกตัวเองมันผุดขึ้นมันผุดขึ้นเรื่องนั้นผุดขึ้นเรื่องนั้นแทรกแซงเข้ามา เรื่องนั้นตั้งอยู่เรื่องนั้นดับไปเห็นอาการของจิตอ๋อนี่เองธรรมอารมณ์ ที่พระเจ้าทรงตรัสมันเป็นอารมณ์วิปัสสนา กำหนดไปเนี่ยเป็นเวทนานุปัสสนาเป็นจิตตานุปัสสนาเป็นธรรมานุปัสสนา กำหนดดูจิตเรื่องเดียวนี่นะ ที่เราดูกายเนี่ยเป็นกายานุปัสสนาดูกายก่อนเพราะว่ากายนี้เป็นรูปที่มันมีที่ตั้งที่อยู่ที่ชัดเจน แล้วมันเห็นได้สัมผัสได้ มันรู้ได้ จิตนั้นเป็นนามธรรมมันละเอียดอ่อนมากเวทนาก็เป็นนามธรรมเราไม่ทันมันหรอก ถ้าคนไม่ได้ฝึกก็ไม่ทันมันถ้าคนไหนที่ทันแล้วเห็นความคิดเห็นความรู้สึกที่มันเกิดมันดับแล้วเราเท่าเราทันมันนะโอ้นั่นมันสุดยอดนะ เกิดมาชาตินี้ไม่เสียชาติเกิดแล้วไม่ตายเปล่าแล้ว ที่สำคัญกว่านั้นไม่ตกนรกแล้ว ไม่กลับไปเกิดในทุกขติอบายภูมิแล้ว คนไหนเห็นจิตตนเองนะเห็นจิตในจิตเห็นเจตนาของตนเอง ดูไปดูไปมันแนบมันแน่นมันชัดมันเจนขึ้นมันคมมันคลายขึ้นมาของมันเองหรอกไม่ต้องไป อยากอย่างนั้นอยากอย่างนี้ไม่ต้อง มันเป็นเองภาวนาภูตธาตุ คำว่าภาวนามาจากคำว่าภูตธาตุ แปลว่าภาวะที่เป็นเองเกิดเอง ผุดขึ้นมาเองนะ เหตุปัจจัยมันพร้อมลงผุดขึ้นมาเองเหมือนดอกบัวแหละ เราจะไปเล่งมันโอ้เมื่อไหร่มันจะออกดอกสักทีโอ้ยกูปลูกมันยังไม่ได้เวลามันไม่ออกหรอก เหตุปัจจัยมันยังไม่พร้อมมันไม่ออกหรอก ได้เวลามันมีน้ำมีปุ๋ยพอสมควรแก่กาลเวลาของมันแล้วเนี่ยนะเดี๋ยวมันออกของมันเอง มันผุดออกมาออกดอกออกผลของมันเองทุกอย่างก็เป็นของมันอย่างนี้แหละการฝึกจิตนี่ก็เหมือนกัน อย่าไปคาดไปคะเนไปหวังไปอย่างนั้นอย่างนี้นะมากไป เอามันให้ได้เดี๋ยวนี้เวลานี้ขณะนี้ให้ได้ ถ้าเราทำได้เดี๋ยวนี้มันก็สบายใจเดี๋ยวนี้มันก็ผ่อนคลายผ่องใสเดี๋ยวนี้แหละ ทุกๆขณะจิตนี่แหละ นั่นก็ให้พวกเราทำนะใส่ใจตั้งใจทำด้วยความเคารพตั้งใจทำด้วยความตั้งใจ ด้วยความนอบน้อมด้วยความศรัทธาเชื่อมั่นในสิ่งที่เรากำลังทำอยู่ รักษาปัจจุบันขณะของตนของตนเราก็จะเห็นว่าจิตเราเนี่ยมันบริสุทธิ์ดีเนาะมันกำหนดอย่างนี้ มันไม่ไปเกาะไปเกี่ยวกับสิ่งนั้นสิ่งนี้เลยมันผ่อนมันคลายมันสบายอกสบายใจมันรู้สึกโล่งๆมันไม่ตึงไม่เครียดไม่กล้ามเนื้อไม่รัดไม่บีบไม่คั้นตรงไหน ใจก็สบายใจก็สบายผ่องใส นั่นแหละบุญมันเกิดแล้วนะทุกย่างก้าวทุกขณะทุกขณะจิตทุกขณะจิตอย่างนั้นแหละ บุญมันสบายใจความสบายใจนี่แหละทำให้ส่งไปสู่สมาธิ คนไม่มีสมาธิเนี่ยมัน จะเราบอกว่าเราไม่สบายใจเราไปทำนั่งสมาธิมันสบายใจดีกว่าเว้ยเนี่ยโอ้ยมันเอาไม่อยู่หรอก <laughs> สมาธิไม่เกิดรวมเข้าไปเป็นอัปปนาไม่ได้อุปจาระไม่ได้ ถ้ามันรู้สึกโล่งๆรู้สึกสบายๆอกสบายใจเนี่ยไปนั่งป๊อกเดียวเท่านั้นแหละเดี๋ยวมันไปละ2 นาที3 นาทีเข้าแล้วรวมพลึบแล้ว จิตเป็นสมาธิแล้ว แต่ถ้ามันมีเรื่องเดือดร้อนเดือดเนื้อร้อนใจด้วยอกุศลกรรมเราไปพูดไม่ดีไปคิดไม่ดีไปทำอะไรมาไม่ดีพอไปนั่งปั๊บมันไม่ลงอ่ะ นั่นแหละปั่นกันไปอยู่นั่นแหละ เป็นชั่วโมงเลย <laughs> เอาไม่ลงจิตมันปรุงมันแต่งมันกังวลมัน เพราะฉะนั้นต้องทำให้ใจเรามันสบายใจเนี่ยเป็นพื้นฐานก่อน เนี่ยตอนนี้ให้เราลองดูเดี๋ยวนี้ก็ได้แล้วสบายใจหรือเปล่า มีเรื่องอะไรต้องกังวล ถ้ามันรู้สึกสบายใจสบายใจไปทุกขณะทุกขณะที่เรากำหนดทุกอย่างก้าวนั่นละนั่นละ นี่แหละ บุญมันเกิดอย่างนี้ เดี๋ยวกุศลจะเกิดตาม ต่อไปทำอะไรสำเร็จหมดทุกเรื่องแล้วคิดเงินไหลทองคิดน้องไหลมาถ้าจิตมันเร่ามันร้อนมันฟุ้งมันซ่านโอ้ทำอะไรก็ไม่ดี แต่เรานี่มันชอบฝืนนะ <laughs> ชอบฝืนตามใจกิเลส รู้ทั้งรู้แต่ก็ทำอยู่แล้วนะ รู้แต่ก็ทำ มันจึงเจ็บแล้วเจ็บแล้วเจ็บเล่าผิดแล้วผิดเล่าทุกข์แล้วทุกข์เล่าอยู่เนี่ยเพราะอย่างนี้แหละ ที่จริงจิตนี้มันมีอะไรพิเศษพิสดารอยู่นะ มันมีเซนส์ที่อัศจรรย์อยู่ถ้าเราอบรมจิตดีๆมีสมาธิดีๆ มันมีปาฏิหาริย์อยู่นะ <laughs> เราจะรู้แหละอะไรจะเกิดอะไรจะ มีปัญหาอะไรมันเห็นหมดแหละ แต่ด้วยอำนาจแห่งสมาธิมันไม่พอมันสู้อำนาจแห่งโลภะโทสะไม่ได้ โลภะโทสะโมหะมันมากมันบดมันบังมันกระตุ้นมันเร้ามันรึง มันดึงให้ไปทำอย่างนั้นประกอบการอย่างนั้น ฝืนไปทำอย่างตามจิตทั้งที่มันก็สังหรณ์อยู่แล้วว่ามันไม่ใช่ แต่ก็ยังมึนอยู่นะ เพราะฉะนั้นถ้าเราอบรมให้มันสะอาดสะอ้านซะจริงๆมีกำลังจริงๆนะ เราจะเป็นคนรู้เท่ารู้ทันรู้กันรู้แก้รู้ปกรู้ป้อง นะแล้วก็จะรู้ว่าอะไรเสื่อมอะไรเจริญ ชีวิตเราก็จะประสบกับความสวัสดีมงคล ตลอดกาลตลอดสมัยเพราะฉะนั้นภาวนาเนี่ยดีที่สุดแล้วนะ ตั้งสติให้ดีอบรมจิตให้ดี